สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศภายในตัวอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด Sisaket นะครับ ผมเข้ามาจากทาง ตำบลโคกจานนะครับก็จะผ่านปั๊มพีทีก่อนนะครับก่อนที่จะถึง ตรงสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับบริเวณนี้คือทางเข้าอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเข้า ใจกลางอุทุมพรพิสัยแล้วนะครับ ผมเข้าทางฝั่งธนนะครับคนแถวแถวนี้ แถวแถวอำเภออุทุมพรพิสัยก็จะเรียกว่าฝั่งธนนะครับก็คือฝั่งตรงข้ามกับสถานีรถไฟ เขาเรียกเหมือนในกรุงเทพนะครับกรุงเทพก็กั้นด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วข้ามไปฝั่งธน ตรงนี้ก็กั้นด้วยสถานีรถไฟนะครับข้ามสถานีรถไฟมาก็คือฝั่งธนนะครับ ฝั่งทางด้านนี้เขาเรียกว่าฝั่งธนนะครับ เรียกคล้ายๆกับในกรุงเทพแต่กั้นด้วยสถานีรถไฟนะครับ ฝั่งทางตลาดหรือว่าตัวเมืองอุทุมพรพิสัยก็จะเรียกว่าฝั่งในเมืองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับชุมชนฝั่งธนนะครับป้ายเห็นป้ายอยู่ไหมครับคุณผู้ชมครับนั่นนะครับ ชุมชนฝั่งธนเห็นไหมครับเทศบาลตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด Sisaket นะครับ ผมจะเลี้ยวไปทางนี้แล้วก็เพื่อข้ามทางรถไฟนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับมีสถานีรถไฟนะครับซึ่งเป็นสถานีใหญ่พอสมควรนะครับ ผู้โดยสารนะครับไม่ว่าจะเป็นแถวแถวเมืองจันทราศรีสไลบึงบูรก็ส่วนมากก็จะลงที่สถานีนี้นะครับถ้า โดยสารมาจากกรุงเทพมหานครนะครับมาถึงสถานีนี้ก็จะลงแล้วก็ต่อรถไปนะครับนี่ครับ ทางข้ามสถานีรถไฟนะครับ ทางข้ามทางรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับอยู่ในตัวเมืองเลยเดี๋ยวผมจะเลี้ยว พาทุกท่านไปดูนะครับ ไปดูแถวแถวหน้าสถานีรถไฟนะครับ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้ก็มี พ่อค้าแม่ขายนะครับมาขายของขาย ผลไม้กันเยอะเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นเงาะทุเรียนนะครับก็จะมี ทุเรียนนะครับคุณผู้ชม แปลกใจมากครับอุทุมพรพิสัยเนี่ยไม่ใช่อำเภอที่ปลูกทุเรียนนะครับแต่ ผมเห็นป้ายนะครับ ทุเรียนโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ที่อำเภอขุนหาญอำเภอกันทรลักษณ์นะครับ อำเภอศรี ตนะอย่างเงี้ยเป็นแหล่งที่ปลูกทุเรียนแท้ๆนะครับ กิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับทุกร้านไปดูได้เลยนะครับไม่ไม่ต่ำกว่านั้นนะครับหนึ่งร้อย แปดสิบนะครับนานๆทีจะเห็นหนึ่งร้อยหกสิบสักทีหนึ่งนะครับ อันนี้พูดถึงแหล่งปลูกนะครับแต่ทำไมราคาแพงกว่าแหล่งที่ไม่ได้ปลูกนะครับอันนี้ผมก็สงสัย พอเมื่อสักครู่นี้เห็นป้ายทุเรียนโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ที่ขุนหาญนะครับเป็นแหล่งปลูกทุเรียนเลยโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับแปลกใจมากเลยข้างหน้าซ้ายมือนะครับสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับนี่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างตรงนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับวงเวียน หน้าสถานีอุทุมพรพิสัยนะครับผมกำลังขับรถ ผ่านวงเวียนแล้วก็จะวิ่งเส้นกลางตัวเมืองอุทุมพรพิสัยเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นย่านธุรกิจเลยนะครับถนนเส้นนี้ที่จะออกไปทางแยกถนนใหญ่นะครับเส้นสองสองหกก็ตรงไปก็จะเป็นถนนสองสองหกนะครับตรงนี้ จะเป็นย่านธุรกิจเลยนะครับร้านทองร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านขาย ร้านถ่ายรูปร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรต่างๆอยู่แถวนี้หมดเลยนะครับ เป็นแหล่งธุรกิจเป็นย่านธุรกิจเลยนะครับคุณผู้ชม ย่านนี้นะครับเป็นย่านธุรกิจเลยสังเกตดูมีรถ ลาจอดกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้านะครับผมมองเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับมีเซเว่นนะครับแล้วก็มีธนาคาร กสิกรไทยนะครับคุณผู้ชมครับที่นี่นะครับ นี่คืออำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะและผมก็ขับรถผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเป็นสี่แยกเล็กๆขวามือก็ไปตลาดนะครับซ้ายมือก็ออกไปทางด้านหลังตัวอำเภอนะครับ ไปทางอีก วัดเขาเรียกวัดสักกำแพงนะครับนี่ซ้ายมือ ธนาคารกสิกรไทยนะครับเป็นอำเภอใหญ่ทีเดียวนะครับอุทุมพรพิสัย ที่นี่คืออำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด Sisaket นะครับโอ้โหมีร้าน ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับเป็นร้านอะไรนะครับสยามชัยโอ้ สยามชัยสาขาอุทุมพรพิสัยนะครับให้ผ่อน เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับมีไฟแดง ที่ผมผ่านมามีสองไฟแดงแล้วนะครับมีไฟแดงที่สองนะครับติดไฟแดงนะครับในอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัด Sisaket อ่าเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาไปทางตลาดให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับซ้ายมือเป็นโรงเรียนอนุบาล อุทุมพรพิสัยกับโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยนะครับแล้วขวามือก็เป็น สาธารณสุขแล้วก็เป็นอำเภอนะครับ อำเภอแล้วก็สถานีตำรวจนะครับหน้าที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยนั่นเอง อ่าผมขับมาข้างๆตลาดนะครับคุณผู้ชมนี่คือตลาดสดเขาจะอยู่ขวามือนะครับ บริเวณของตลาดสดเนี่ยจะอยู่ในซอยขวามือนี่แหละครับ เข้าไปในตรงขวามือเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นตลาดนะครับแล้วก็ข้างหน้านะครับมีโรงรับจำนำนะครับโอ้โหอำเภอนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาครับมีโรงรับจำนำครับชื่อโรงรับจำนำอะไรนะครับเป้งเป้งมงเฮงอะไรนะครับเป้งเม้งเฮงนะครับ นี่ขวามือตรงแยกนี้นะครับจะเป็นตลาดนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นวันเวนะครับห้ามเข้านะครับห้ามเลี้ยวเข้านะครับเป็นวันเวมีมีรถมาได้ทางเดียวก็คือมาจากตลาดนะครับ นี่คือ บริเวณตัวเมืองของอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด Sisaket นะครับ